อันนี้คือเว็บตัวอย่างนะครับ เราจะมาทำให้เป็นแบบนี้นะครับ กระบวนการที่ สาม นะครับ หรือ อี พี สาม กับการทำเว็บไซต์องค์กรแบบมืออาชีพนะครับ ฉบับคนขี้เกียจ นี่เว็บไซต์ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย จาก อี พี ที่แล้วนะครับ หรือจากตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้ติดตั้งตัวปลั๊กอินเข้าไปนะครับ เป็นปลั๊กอิน All in One นะครับ คือตัวนี้มันจะมี Export แล้วก็ Import นะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพระเอกเลย นั่นก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งผมได้ทำไว้เรียบร้อยครับ เป็นไฟล์สำหรับติดตั้งตัว WordPress นะครับ เฉพาะ WordPress เท่านั้นที่ติดตั้งแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นอย่างเดี๋ยวจะมาทำให้ดูวันนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือง่ายๆครับ ไปที่เมนู Plugin All in One นะครับ แล้วก็ไปเลือกหัวข้อ Import นะครับ แล้วก็เลือก Import ไฟล์ อ่า แล้วก็เลือกว่าไฟล์ตรงนั้นนะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกไปอยู่ที่ local website แล้วก็ไฟล์ชื่อ local จุด wps นะครับ แล้วก็เลือก Open นะครับ อ่า ระบบจะเรียกคืนข้อมูลมาให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราก็รออย่างเดียว ระหว่างรอนะครับ ห้ามปิดตัวเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าจะเกิดการ Error แล้วจะกลับเข้าไปสู่กระบวนการที่ หนึ่ง อีกรอบนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตอนนี้ก็คืออัปโหลดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ไอตัวเว็บก็จะทำการติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็แค่กด Process นะครับนี่ง่ายมากครับ ข้อดีของปลั๊กอินตัวนี้นะครับ สามารถย้ายเว็บไซต์ได้เลยครับ สมมุติว่าเราเขียนโค้ดไว้เรียบร้อยนะครับ จากเว็บไซต์หนึ่ง แล้วก็เราจะเอาไปใช้อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถทำได้เลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เร็วมาก กดปิดครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมกดแค่ไปตรงเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับปึ๊บนี่เป็นไงครับ นี่ครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวก็คือตัวด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านบนเนี่ยเราจะใส่อะไรนะใน อี พี หน้านะครับ ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเหมือนกันไหมครับ เป๊ะ นี่เลย นี่ครับ โอเคครับ